ผม Paulnathasit นะครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเวลาใหม่อย่างที่พวกเราเนี่ยได้คุยกันเอาไว้นะครับว่าจะเป็นเวลา 10:30 น.นะเพื่อให้ทุกคนสามารถติดตามได้โดยที่ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องตื่นตั้งแต่เช้านะแล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องอนาคตของธุรกิจอาหารนะครับโดยเฉพาะร้านอาหารจากผู้บริหารในเครือโรงแรมดุสิตธานีนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังกันนะว่าหลังโควิด -19 นะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมนำข่าวมาจากแบรนด์บุฟเฟ่นะครับโดยเป็นมุมมองจากคุณชองมิเชลดิกส์นะครับก็คือเป็น Vice President นะครับหรือว่ารองประธานทางด้าน Food and Beverage นะครับเครื่องดื่มและอาหารนะในเครือของโรงแรมดุสิตอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยโลกนะครับกำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่เลวร้ายที่สุด ในประวัติศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก แต่อย่างที่พวกเราเข้าใจกันดีนะอันนี้ไม่ได้บอกในข่าวนะครับอย่างที่พวกเราเข้าใจกันดีว่าตอนนี้เนี่ยก็มีร้านอาหารนะครับหรือเครือธุรกิจอาหารที่ได้อานิสงส์จากโควิด -19 แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบไปแบบเต็มๆนะครับในอุตสาหกรรมธุรกิจอาหารด้วยเช่นเดียวกันนะทำให้นะครับต้องมีการแข่งขันทางด้านราคาเพื่อความอยู่รอดนะครับโดยที่ร้านอาหารที่เคยได้เปรียบนะครับในส่วนของการทำ Delivery ตอนหลังเนี่ยก็ต้องมาเจอกับสภาวะที่ทุกคนเนี่ยกระโดดลงมาแข่ง ในอุตสาหกรรม Delivery ด้วยกันทั้งหมดนะครับแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยอย่าง บริษัทอย่างเช่นพิซซ่า KFC อะไรพวกนี้เขาก็จะได้เปรียบนะครับเพราะว่ามีสายส่งมีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองแต่ปัจจุบันนะครับธุรกิจอย่างพวกที่เป็น LINE MAN นะครับ Grab ก็เข้ามาช่วยร้านค้าเล็กๆน้อยๆนะทำให้การแข่งขันตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้แข่งขันโดยตรงนะครับในเรื่องของอาหารที่เหมือนกันแต่เป็นการแข่งขันนะครับเพื่อแย่งชิงพื้นที่ในกระเพาะอาหารนะเพราะนั้นอนาคตของธุรกิจเครื่องดื่มนะครับแล้วก็อาหารจะเป็นอย่างไรต่อไปนะก็เดี๋ยวเรามาฟังคุณชองมิเชลนะครับดูซิว่าแกจะให้ความเห็นแบบไหนนะครับเขาบอกว่าอย่างที่หนึ่งเนี่ย ลูกค้านะครับก็มีรสนิยมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับโดยที่ตลาดอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นถามว่าอาหารสุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วตลาดเนี้ยมันมาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอาหารสุขภาพที่เขาหมายถึงเนี่ยคือสุขภาพในเชิงที่บอกว่า material นะครับหรือวัตถุดิบที่ได้มาเนี่ยมันต้องปลอดภัยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ว่ามันมาจากการผลิตแบบไหนนะครับสะอาดหรือเปล่าอย่างที่เราได้ยินข่าวกันนะครับว่าโอเคมันมีแซลมอนนะครับที่อาจจะมาจากทางประเทศอเมริกาที่อาจจะมีเชื้อติดโควิดเข้ามาแล้วก็ใครที่ได้รับประทานไปเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะติดเชื้อสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือมันไม่เคยเกิดขึ้นกับโลกใบนี้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งคือเรื่อง raw material 2นะครับ เรื่องของการปรุงอาหารว่าบุคคลที่ปรุงอาหารเนี่ยใส่หน้ากากหรือเปล่าหรือว่ามือเนี่ยหยิบจับอะไรในระหว่างที่ปรุงไหมนะครับเพราะต้องเข้าใจดีว่าสุขลักษณะนะครับแล้วก็สุขอนามัยในการปรุงอาหารเนี่ยก็บ้านเราเนี่ยยังไม่ได้มาตรฐานนะยกเว้นที่จะเป็นโรงแรมหรือว่าเป็นร้านอาหารที่เป็นเครือเชนใหญ่ๆนะครับแต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีนะเพราะว่ามนุษย์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเครื่องจักรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอัตราการเสี่ยงเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ แล้วก็ในส่วนที่3เนี่ยนะครับก็เป็นส่วนของเรื่องของการ delivery นะครับว่าcontamination หรืออัตราเสี่ยงที่จะเกิดความสกปรกในระหว่างจัดส่งเนี่ยมีหรือไม่นะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของสุขลักษณะอนามัยนะครับเพราะฉะนั้นตลาดสินค้าที่เป็นตลาดอาหารที่เป็นสินค้าสุขภาพตอนนี้ไม่ได้พูดแค่ว่าเรากินเฉพาะอาหารที่ดีกินผักกินอะไรที่ดีอย่างเดียวแล้วมันหมายถึงสุขลักษณะอนามัยทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ขออภัยนะพูดผิดๆถูกๆนะครับทีนี้พอมันตลาดเทรนด์ที่เป็นอาหารสุขภาพเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในใจของผู้บริโภคอันที่1นะก็จะเกิดการปลูกพืชผักสวนครัวในชุมชนนะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยคนก็จะไม่ไปช้อปปิ้งนะครับจากร้านอาหารใหญ่ๆนะครับหรือว่าจากซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆเพราะบางทีเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าแหล่งที่มาเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหมผ่านมากี่มือแล้วขนส่งมากี่มือแล้วกว่าจะมาวางเอาไว้เอ๊ะแล้วมาวางเอาไว้บนหน้า shelf เนี่ยได้ทำความสะอาดอีกรอบหรือเปล่า นะผมก็ต้องบอกว่าการปลูกพืชผักสวนครัวในชุมชนเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมนะครับเพิ่มมากยิ่งขึ้น พอมีการปลูกผักนะครับ ในชุมชนแล้วก็จะมีการซื้อขายเองกันในชุมชนด้วยนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไปนะตอนนี้หลายๆหมู่บ้านนะครับมีการซื้อขายกันเองอย่างในหมู่บ้านที่ผมอยู่เนี่ยก็มีการซื้อขายกันบางบ้านที่มีฝีมือทางด้านการทำอาหารนะเขาก็ทำขายกันนะครับก็ถือว่าเป็น เทรนด์ใหม่นะเป็นแนวคิดที่กำลังจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการกินเนี่ยอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็น พื้นฐานนะอย่างเช่นการกินยานะครับ เพื่อเป็นอาหารนะก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีอาหารหลายอย่างนะที่กินแล้วให้มันเกิดโรคนะครับแต่ว่าก็มีอาหารพืชผักผลไม้นะครับอาหารหลายอย่างที่สามารถกินเป็นยาได้แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่มีการกินอาหารแล้วกินอาหารซ้ำๆเนี่ยผมจะบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของมนุษย์นะครับถ้าใครอ่านหนังสือเรื่องซาเปียนอันนี้ไม่มีในข่าวนะครับถ้าใครอ่านหนังสือซาเปียนเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นชนเผ่าที่ต้องเร่ร่อนนะครับแล้วก็การที่เราเร่ร่อนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องกินอาหารที่มีพบเห็นนะครับในระหว่างที่เราเร่ร่อนไปนะครับก็จะเป็นตามฤดูกาลก็จะทำให้เนี่ยมนุษย์นะครับจริงๆแล้วถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกินอาหารตามฤดูกาล ไม่ได้กินอาหารตามที่ปัจจุบันเนี่ยมันมีการตัดต่อพันธุกรรมมีการกัดเก็บอาหารมีเทคโนโลยีต่างๆที่เราสามารถที่จะทำได้กินอาหารบางอย่างนะครับกินได้ตลอดปียกตัวอย่างเช่นทุเรียนใช่ไหมครับ ก็อันนี้ก็จะกลับคืนสู่สามัญนะครับก็กินตาม วัฏจักรนะครับกินตามหน้าของฤดูกาลของอาหารอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ เป็นปกติมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยทางคุณชองนะครับก็บอกว่าผลกระทบของเทคโนโลยีนะครับที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะทำให้คนเนี่ยนะครับสั่งอาหารได้ง่ายนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยบำบัดนะครับช่วย ทำให้การกินอยู่เนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องเป็นสิ่งที่นำมาใช้นำมาปรับตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปในการโอนเงินไม่ว่าจะเป็นการจองโต๊ะ สั่งอาหารดูเมนูเขียนรีวิวค้นหาร้านอาหารสิ่งเหล่านี้เป็นเทคโนโลยีทั้งหมดแล้วเราก็จะได้เห็นนะครับว่าตอนนี้ธนาคารต่างๆนะครับก็เริ่มเปิดตัวแอปต่างๆขึ้นมาเพื่อ support ธุรกิจที่กำลังเติบโตโดยเฉพาะในช่วงที่มีโควิด -19 ก็คือเป็นธุรกิจอาหารนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีธุรกิจอย่างเช่น Cloud Kitchen นะครับ Artificial Intelligence ที่จะฉลาดมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้การรับประทานอาหารที่บ้านเนี่ยได้รับความสะดวกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็อย่างที่ต่างประเทศเนี่ยก็มีที่ตัวแอป Deliveroo นะครับร่วมกับ Amazon นะก็เปิดตลาดใหม่ๆนะลองไปอ่านข่าวเก่าๆดูนะครับก็ผมพูดถึง Amazon ไปมากพอสมควรด้วยนะครับ ทีนี้นอกเหนือจากปัจจัยเรื่องของเทคโนโลยีนอกเหนือจากปัจจัยเรื่องของเทรนด์ในการกินอาหารแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่มันละเลยไม่ได้เลยนะครับก็คือเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมนะครับก็ในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยก็ทุกคนตอนนี้เนี่ยมีเงินในกระเป๋าน้อยลงนะครับก็จำเป็นที่จะต้อง ลดต้นทุนนะครับแล้วก็ควบคุมคุณภาพอาหารนะรวมถึงปริมาณที่จะให้ ได้เหมือนเดิมแล้วก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ทีนี้ร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารที่หรูหรานะครับกลุ่มเหล่านี้เนี่ยถามว่ายังมีไหมก็มีอยู่แต่ถือว่าเป็นตลาดเฉพาะถ้าใครก็แล้วแต่นะครับที่ไม่ได้ทำตลาดเฉพาะเนี่ยผมบอกได้เลยว่า 1 คือเราต้องลดต้นทุนด้วยเทคโนโลยีนะครับ2นะครับเราจำเป็นที่จะต้องปรับรูปลักษณ์นะครับของอาหารให้เหมาะสมกับการขนส่งด้วยนะอย่างร้านอาหารฟูจินะครับที่ผมมีอ่านข่าวไปสักประมาณเดือนที่แล้วก็ต้องมีปรับรูปลักษณ์นะครับที่คนเนี่ยไม่กินอาหารที่เป็นแบบ full set menu ละก็ต้องมาปรับเป็นรูปลักษณ์ที่คนสามารถที่จะ delivery นะหรือซื้อ จัดแพคเกจจิ้งได้ง่ายๆนะครับแล้วก็สำหรับกลุ่มที่เป็นกลุ่มร้านอาหารเฉพาะที่เป็น Luxury นะ Fine Dining หรือกลุ่มที่เป็น Michelin Star นะก็จำเป็นที่จะต้องทำให้มัน affordable มากยิ่งขึ้น นะครับไม่ได้หมายความว่าถูกนะ affordable แปลว่าเข้าถึงได้ง่ายอย่างเช่นมื้อนึงอาจจะเคยกินมื้อละ หมื่นก็อาจจะเหลือสักมื้อละ 6,000 มื้อละ 5,000 นะครับก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณ 2,000 3,000 นะครับอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปด้วยนะครับแล้วก็ทางคุณชอมมิเชลนะครับที่เป็น VP ของ Food and Beverage นะครับของ ในเครือดุสิตอินเตอร์เนชั่นแนลหรือโรงแรมดุสิตที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับเขาก็บอกว่า โรงแรมเองเนี่ยก็จะถูกขับเคลื่อนด้วยราคาเช่นเดียวกันนะแต่ว่าทางโรงแรมเนี่ยที่จะเอาราคามาสู้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องไม่ปกตินะครับเขาเลยจำเป็นที่จะต้องทำให้มันอยู่ในระบบนะครับหรืออยู่ในกรอบของการที่สามารถกินได้นะครับโดยที่ไม่ได้แพงจนเกินไปนะจึงเป็นที่มานะครับของการที่โรงแรมเนี่ยพยายามจะดีไซน์อาหารประเภทใหม่ๆนะครับที่เป็นแนวสตรีทฟู้ดแล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่สอดคล้องไปกับพื้นเมืองนะครับสอดคล้องไปกับท้องถิ่นต่างๆนะครับแล้วก็มีอย่างยกตัวอย่างเช่นมี ร้านอาหารชื่อว่าอาศัยขอโทษครับมีโรงแรมที่ชื่อว่าอาศัยโฮเทลส์นะครับอยู่ในแบรนด์กลุ่มโรงแรมไลฟ์สไตล์ประเภทใหม่ในเครือดุสิตนะครับก็เหมาะสำหรับนักเดินทางที่ในยุค millennial ก็ยุค Generation Y เนี่ยแหละนะครับ ได้ออกมาให้คน ที่เข้าพักเนี่ยได้มีสัมผัสกับร้านอาหารในท้องถิ่นนะครับสัมผัสกับความเป็นเขาเรียก local flavors นะครับอย่างเช่นถ้าใครก็แล้วแต่พักโรงแรม5ดาว4ดาว5ดาวเนี่ยไปในแต่ละประเทศแต่ละเมืองเนี่ยมันจะมีความคล้ายกันนะครับแต่ว่าในเครือดุสิตเนี่ยในโรงแรมอาศัยเนี่ยก็จะสอดคล้องไปกับท้องถิ่นนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดไปเปิดแถว เยาวราชก็จะมีความเป็นเยาวราชไปเปิดแถว อีสานก็จะมีความเป็นอีสานนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า local flavors นะครับแล้วก็เจาะกลุ่มมิลเลนเนียมก็จะสามารถทำให้ ไม่ทำร้ายแบรนด์นะครับก็คือมีแบรนด์ลูกที่เป็นโรงแรมนะครับเกิดขึ้นมาแล้วก็ นำเสนออาหารในแนวสตรีทฟู้ดหรือ local flavors นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่เป็นเทรนด์นะครับที่ทางคุณชองมิเชลได้บอกมานะครับก็คือเทรนด์เรื่องของอาหารที่ถูกสุขลักษณะอนามัยอันที่2คือถูกสุขภาพนะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยก็คือจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีนะครับมาช่วยนะครับทั้งในการสั่งอาหารทั้งในการรีวิวทั้งในการค้นหานะครับทั้งในการ Delivery นะครับอันที่3เนาะแล้วก็อันที่4ก็คือจะต้องมีการ localization นะครับก็คือมีการปรับตัวให้เหมาะกับอาหารพื้นเมืองมากยิ่งขึ้นนะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นเชนอินเตอร์นะครับหรือว่าตอนนี้ถ้าเราจับเฉพาะโรงแรมจับเฉพาะกลุ่มตลาดเฉพาะ fine dining อันนี้เราจะต้องหาเมนูใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ ผู้บริโภคสามารถ affordable หรือว่าสามารถทานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยก็เป็นยุคนะครับของเทคโนโลยีเป็นยุคของสุขภาพแล้วก็เป็นยุคของ creativity คือต้องสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆนะวันนี้ก็เอาข่าวนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับก็ขอขอบคุณแหล่งข่าวนะครับ แบรนด์บุฟเฟ่นะครับที่เอื้อเฟื้อบทความนี้นะครับแต่ว่าที่เมื่อกี้ผมพูดไปหลายๆข้อหลายๆอย่างเนี่ยคือบางทีเนี่ยก็เป็น สิ่งที่ผมสอดแทรกไปนะครับเนื่องจากว่า ในเนื้อข่าวเนี่ยไม่ได้มีพูดถึงแต่ว่าผมเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้เห็นภาพรวมนะครับว่าทำไมผมถึงพยายามจะนำข่าวหลายๆข่าวนำมาเชื่อมโยงกันเพื่อให้พวกเราเนี่ยเห็นภาพรวมแล้วสามารถ ตัดสินใจในการทำธุรกิจได้ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับสมชื่อกับ ชื่อรายการ InsightDaily นะก็ Making Better Decision นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาเดิมนะฮะเวลาใหม่ขอโทษที 7 โมงนะขอโทษทีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 10 โมงครึ่งนะครับก็ติดตามกันได้โดยที่ไม่ต้องตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับก็ผม Paul Nathasit นะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวผมมีจุดเด่นอะไร ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี
เราสามารถเป็นได้มากกว่านี้ค่ะ แต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างมันติดอยู่อย่างเงี้ย
มีล็อกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราค้าขายไม่ได้
เฮ้ยเราช้าไปปะวะ
อยากจะขึ้นไปอีกขั้นนึงแต่ไม่รู้จะไปยังไง
ที่ชัดเจนเลยก็คือลูกค้าครับพอเรามาเรียนอีก2วันเนี่ยเราย่อยลูกค้าได้มากขึ้นแบ่งกลุ่มประเภทลูกค้าได้มากขึ้นเนี่ยเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาอะแล้วมันเป็นประโยชน์กับธุรกิจเราด้วย
ไปโฟกัสในสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้วให้มันเก่งขึ้นไปอีก
อะไรที่เราทำได้ดีแล้วเราพัฒนาไปได้เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พอเห็นโอกาสที่จะทำเงินหรือว่าพัฒนาความเก่งของตัวเองอะให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นไปอีก เพื่อที่เราจะได้ดึงจุดแข็งของตัวเองออกมาใช้ได้ เพื่อที่จะได้เพิ่มประสิทธิภาพของตัวเอง เพิ่มศักยภาพตัวเอง เพื่อที่จะได้ทำเงินได้มากขึ้นด้วยค่ะ
เขาเรียกว่ามันมีแผนที่ที่จะทำให้ผมเนี่ยจะก้าวไปถึงจุดนั้น ผมไม่ต้องลังเลเลยครับเพราะว่าผม confirm แล้วมันเป็นศาสตร์ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเร็ว
จริงแล้วมันเป็นคอร์สที่คุ้มมากเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นคอร์สที่แบบเหมือนไม่ได้เรียนในโรงเรียนหรือในมหาลัยอย่างเงี้ย
แทบจะทุกคนเลยนะเหมาะมากๆที่จะต้องมาเรียนคลาสนี้บอกเลยว่าเป็นคลาสที่ถ้ายังไม่มาเรียนตายไม่ได้
ตัดสินใจถูก1,000,000%เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยที่ได้มาเรียนและเป็นส่วนหนึ่งในคอร์สสัมมนาครั้งนี้ค่ะ
ความสำเร็จอะมันไม่รอแล้วอะ
ยิ่งคิดนานยิ่งลังเลนานเนี่ยโอกาสที่จะทำกำไรหรือทำรายได้กลับเข้ามาหาตัวเราอะมันก็ช้าไปเท่านั้น